ใช่ 1 นาทีก็พออันเนี้ย
นี่เหรอ
แม่ก็เดินไป
พ้นหัวคนก็พอ
สวยแล้ว เอายังไงทีนี้
แล้วก็กดแดง
แล้วหมุนยังไงหมุน
แม่ไม่เห็นหน้าคนเลยเห็นไหม เนี่ยมันเห็นหน้าคนมันไม่ได้ ตรงยังไงก็ไม่ได้ ทางเข้ายังไงก็ไม่ได้
เหรอ
ใช่
นวดให้หน่อยนะ
ขาลากไหม
กลับไปนวดให้หน่อยนะ
กลับไปพาเข้าร้านนวด
เออพาเข้าร้านนวดพาเข้าร้านนวดเดี๋ยวพ่อจะนวดให้หน่อย
ไปที่จะถึงนะ
เออเราต้องนั่งรถเจ้าแม่กวนอิมอ่ะ
ไม่งั้นเมื่อยขา
เออ สูง
ขอแบ่งมานะ
เอาเครื่องอีกคนละเครื่อง
เอาไปทำยังไงได้
งั้นพ่อก็ถือดิ อ่ะถือเอา
เสร็จแล้วเหรอ เสร็จแล้วเหรอ
เอาสวยๆหน่อยนะ ต้นแบบไม่เคยสวยเลย
ไปยัง ไป
ใช่
หาย เนี่ยเห็น โอ้ยสวยนะครับเนี่ย อยู่เชียงรายนะครับ ตกเชียงราย สวยนะครับใต้หมอกใต้หมอก นี่ที่จังหวัดเชียงรายนะครับผมเชียงรายครับเชียงราย ควรนะครับควร
ก็แพนไปแพนมาอะไรเงี้ยดูวิว
อืม อ๋อ
กดแดงตัดไป10
พอครบถูก
เนี่ย
อืม
ใช่ อย่างนี้ แล้วทีนี้
กด stop
ดีค่ะ นี่คือวัดร่องขุนนะคะ พามาเที่ยววัดร่องขุนนะคะ ชมไปเรื่อยๆนะคะ
โอ้ยเข้าถ้ำก่อน
นี่คือสถานที่วัดร่องขุ่นนะคะ สวยไหมคะ สีขาวทั้งวัดเลยค่ะ สีขาวทั้งวัดเลย เดี๋ยวให้ดูลายแกะสลักเล็กๆ
มาหน้าเหมือนไปเราเนี่ย
เราเป็น
<laughs>
สาธุสาธุ พ่อล่ะ
C'est assez artificiel et ça a été fait rien d'exceptionnel.
ไม่มีอะไร
Vraiment une grande grotte avec
วัด ถ้ำขุนนี่มันคือถ้ำยังไงลูกมันมีอะไรอยู่ในนี้
งานศิลปะข้างใน
อ๋องานศิลปะล่ะ ถ้าเราจะเข้าไปแล้วก็ถ่ายรูปไม่ได้ใช่ไหม
คนละ50ส่วนใหญ่ถ้ามันเป็นงานศิลปะเขาไม่เข้าไปถ่าย
อ๋อ
แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ต้องถามมาดูก่อน
เก็บตังค์50 บาทนี่แล้วก็ จะถ่ายไม่ได้ไม่ใช่ ถ้าถ่ายไม่ได้ก็ไม่อยากเข้าไป แต่งเอาหรือเปล่านี่ทำไมสวยจังเลย นี่คือของจริงนะคะ สวย ไหนเดินทางออกที่นี่ออกทางนู้นเหรอ เดินอ้อมออกนู่น
เดินไปได้
เข้าไปในนั้นถ่ายรูปไม่ได้นะ
มืด
อ๋อเรามองตาเปล่าได้เฉย
ต้องเปิดแบบ
ไม่ถ่ายนะสิที่ต้นบอกว่าถ้าเป็นงานศิลป์เขาแล้วเขาไม่อยากให้ถ่าย
อืมใช่
ถ้าถ่ายไม่ได้เราก็ไม่อยากให้เข้าไปเนาะ
แต่เจ้าของงานตอนนี้ตั้งรถมอเตอร์ไซค์ใหญ่เที่ยวเลย
ไหน
อาจารย์นี่ไหม
ใช่
นี่แหละเจ้าของวัด อาจารย์นี่ ชื่ออะไร ต้องมอเตอร์ไซค์ใหญ่เครื่องนี้ 300 ปล่อยวาง
ที่ประเทศไทยหรือเปล่าเนี่ย
De que él le decía que no era una relación sana y ella le decía.
Sí, sí.
No lo oyes hasta que te despiertas y dices, uy, esto es una...
คุณก็
โนกี่นาทีแล้ว ถ่ายตั้งนานไม่ได้เลย
ไปได้ สู้พ่อได้เลย รู้สึก
เหรอ
เขาไม่เห็นมาที่นี่
เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อน
ถือให้แม่หน่อยสิถ่ายให้แม่หน่อย
อันไหนนี่
เออไม่ ถ่ายภาพสวยๆสิ
เอาแม่ไม่ถ่ายเองเออเป็นยูทูบเบอร์แต่ไม่ถ่ายกล้องเอง
นี่ไง นี่แม่นี่ไงแม่
เออ
อะไรของแม่เนี่ย
มาถ่ายภาพก็กดข้างล่างนะ
อ่ะยกให้นะ
ให้ถ่ายเองเหรอ
แม่ต้องถ่ายเองสิ
กดข้างล่างเนี่ยถ่ายภาพแม่
เหรอ งั้นมันจะรู้เลย
ภาพเนี่ย
แม่ไม่ถ่ายภาพแม่จะเอาแค่วิดีโอ
เออ ไปเรื่อย
อันนี้นี่แม่ไม่รู้ไงแม่จะบรรยายยังไงเนี่ย
ถ่ายไปเฉย
คือ คือสถานที่วัดล่องหุ่นเหรอ วัดอะไรนะพี่ต้น
วัดร่องขุ่น
อ๋อวัดล่อง
วัดร่องขุ่น
แม่บอกวันล่องหน แม่บอกอะไรน้องวันล่องหน
วัด
วัดร่องขุ่นเนี่ย
สถานที่
วัดร่องหุ่นนะ
วัดล่องขุนนี่คือโบสถ์ใช่ไหมพี่ต้นนี่คือโบสถ์ใช่ไหม
ครับ
ไปเดินไปครับไปเดี๋ยวมัน
เออ ไม่บรรยายไม่ถูกไง
วัดร่องขุ่นเนี่ยพ่ออย่างมาเนี่ยสวย
เออ
จะมาให้เห็น
ไม่เขาใช้วิธีแม่ก็ถ่ายคลิปไปใช่ป่ะแม่ก็ไม่ต้องพูดอะไรหรอก
แม่ก็ไม่ต้องพูดอะไรก็ไปบรรยายทีหลัง
แม่ก็ พอกลับไปถึงบ้านแม่ก็ลบเสียงทั้งหมดออกแล้วก็แม่ก็นั่งพูดใส่ไมค์ข้างหลังอีกทีนึงแล้วก็เอา
เดี๋ยวพ่อทำให้ เดี๋ยวพ่อใช้
ไอ้นี่มารวมกันเขาไม่ได้มาพูดตอนอันนี้
คับคัด
เหรอ
เออ
เดี๋ยวพ่อจะเปิดคับคัดให้แม่นั่งพูด
เออเขาใช้วิธีนั่งพูดที่บ้านดี
คอมอยู่
ปลาสวยจังเลย
สวยนะครับขยายไปเนี่ยครับ เออ ดูนะครับ สวยนะครับ วัดร่องขุ่นเรา สวยนะครับ แต่ตัวนี้ยิ่งสวยนะครับตัวนี้โอ้ปลา สวยนะครับปลา นะครับ เนี่ยตัวยังสวยนะครับ แชร์เลย ดูครับดูเยอะไม่เยอะก็ดู นะครับเต็มเลย
อันนี้คือวัดล่องขุนนะคะ ถ่ายแม่นะ
อะไร
อยากได้ไปยืนอันนั้นอะ
ฮะ
ถือไว้แม่จะเดินไป
ไป
เอาเดินตามแม่เถอะ
เออ เออ
Rapido, rapido, no pare, no pare, corre dentro, grazie.
เออ
เดินขึ้นมาเลยนะครับ ไม่ขวางทางเดินนะครับ Keep going please, don't stop please, keep walking please.
เออ
请快点快点不能挡路，快上快上 Rapido rapido, no pare, no pare, corre dentro, grazie. เดินขึ้นมาเลยนะครับ ไม่ขวางทางเดินนะครับ Keep going please, don't stop please, keep walking please. 请快点快点不能挡路，快上快上 Rapido rapido, no pare, no pare, corre dentro, grazie.
เออเธอ
เดินขึ้นมาเลยนะครับ ไม่ขวางทางเดินนะครับ Keep going please, don't stop please, keep walking please. 请快点快点不能挡路，快上快上 Rapido rapido, no pare, no pare,
เห็นไหมเนี่ย ประมาณว่ายักษ์กินไง
corre dentro, grazie.
มือ
เดินขึ้นมาเลยนะครับ ไม่ขวางทางเดินนะครับ Keep going please, don't stop please, keep walking please. 请快点快点不能挡路，快上快上 Rapido rapido, no pare, no pare, corre dentro, grazie. เดินขึ้นมาเลยนะครับ ไม่ขวางทางเดินนะครับ Keep going please, don't stop please, keep walking please. 请快点快点不能挡路，快上快上 Rapido rapido, no pare, no pare, corre dentro,
สวยเปล่า
กรุณาถอดรองเท้าและถือไปวางด้านในครับ ทางออกอยู่ด้านหลัง ด้านในห้ามถ่ายรูปนะครับ Take off the shoe.
ตัวเบลเลอร์เลย
Carry with you inside.
ไม่
Inside no
เขาไม่ค่อย
กลัวโทรศัพท์ตก
กรุณาถอดรองเท้าและถือไปวางด้านในครับ ทางออกอยู่ด้านหลัง ด้านในห้ามถ่ายรูปนะครับ
แม่หลังนี้เขาห้ามถ่ายรูปแล้วนะ
ลัง
เนี่ยตรงหน้าโบสถ์อ่ะ
เหรอ
เขาถ่ายรูปถึงได้แค่ตรงจุดนี้
นาชี机器面不能
ก็
แล้วได้กี่นาทีแล้ว
เลยจากนี้ไปเขาห้ามถ่ายรูปแล้วนะ
ได้กี่นาทีแล้วเนี่ย
นะ
เดี๋ยวแม่รอให้มันถึง8 นาทีก่อน
พ่อให้
รอให้ถึง8 นาทีก่อน
กรุณาถอดรองเท้าและ
อันนี้ถ่ายรูปได้
ไปวางด้านใน
รู้นะก่อนแต่ก่อนไม่รู้ ไม่มองโค้งป้ายอะไรเลยก่อน
ด้านในห้ามถ่ายรูปนะครับ
อันนี้
ถ่ายได้แค่นั้นนี้เหรอ
นี่ไงป้ายนะข้างหน้าเข้าอ่ะห้ามถ่ายภาพ
Inside no photo.
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
偷袭拿
รออีกแป๊บเดียวก็ถึง8 นาทีแล้ว
กรุณาถอดรองเท้าและถือไปวางด้านในครับ ทางออกอยู่ด้านหลัง ด้านในห้ามถ่ายรูปนะครับ Take off the shoe, please. Carry with you inside, please. Inside no photo, please. 请脱鞋，拿鞋进去，里面不能拍照。
ไม่เป็นไร พักไว้ก่อนเลยแม่
ใกล้จะถึงแล้วใกล้จะถึงแล้ว
อ๋อแม่ใกล้ถึงแล้วเราถึงแล้วเนี่ย
ซูมเอาลายมันเฉยๆ
แม่ถึงแล้ว
กรุณาถอดรองเท้าและถือไปวางด้านในครับ
ไป
ทางออกอยู่ด้านหลัง